เฮ้ย เงียบๆอย่างเงี้ยมัน <laughs> มันน่ากลัวด้วย ที่เดี๋ยววิ่งมาอีกไอ้สัส
เฮ้ยค้าง
เฮ้ยรีบไปยิงวิ่งไปยิง
อ้าวเรียบร้อยครับค้าง ซัมซุงอะบอกไอ้สัตว์
ถ้ากูตายหมดนี่ทำไง
ก็ก็ก็ชิบหายอ่ะ มันอยู่เชื่อมหนึ่ง
สามแยกหนึ่งสามแยกหนึ่ง
สามแยกหนึ่งตัวหนึ่งอยู่ไหนวะ
กูปาระเบิดใส่สามแยก
อ๋ออยู่ตรงหน้า A หนึ่ง แล้วก็บักหนึ่ง
เฮ้ยอีกตัวหนึ่งมันหายอีกตัวหนึ่งมันหายอ่ะ
แล้ว
ไม่หายอยู่อยู่
แล้วก็บักหนึ่งเนี่ย แล้วก็อยู่แท่น
อ๋อมันอยู่เอบนหนึ่งมันอยู่เอบนหนึ่ง
เอวนหนึ่งไม่อยู่อยู่
เจอแล้วครบแล้วกูเจอเขาแล้วยิงเขาละ
ปาระเบิดใส่แล้ว
กูยิงครบแล้วเนี่ย
กูก็ยิง
อ้าว
อ้าวสี่
ไอ้มด
เอา
<laughs> เฮ้ยกูหลุดโดนโป โดนโปรแกรมช่วยเล่น ไอ้